ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ห่วงใยผู้ประสบภัยมูโนะลงพื้นที่มาบัญชาการด้านข้อมูลข่าวสารตามกลไก เจ ไอ ซี ที่ห้องประชุมสวทสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เรียกประชุมทีมปฏิบัติงานศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกซึ่งนำโดยนายธีรพงษ์พิชรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเพื่อกำหนดประเด็นการสื่อสารที่ต้องครอบคลุมเนื้อหาความเสียหายผลกระทบและความช่วยเหลือรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ความเสียหายในพื้นที่ตำบลมูโนะและขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวมูโนะทุกอย่างจะดีขึ้นจากการให้การช่วยเหลือของภาครัฐรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ทราบข่าวพวกเขาไม่ทอดทิ้งผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลมูโนะโดยส่งทั้งกำลังใจและกำลังทรัพย์มาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ส่วนกรมประชาสัมพันธ์ได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนผ่านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้หากท่านรู้สึกสับสนในข้อมูลใดๆที่เกี่ยวกับสถานการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดสามารถติดตามสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางทั้งทางออนแอร์ออนไลน์และหากต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถพบเจ้าหน้าที่ของ เอ็น บี ที และวิทยุในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์สามารถสอบถามข้อมูลได้ทันทีเพราะทุกคนพร้อมให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเชื่อถือได้
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช